สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ เอ่อเนี่ยมีส่งแผ่นนะครับ เป็นงานที่ค้างไว้เมื่อวานนะครับ คือสั่งมาเมื่อ เมื่อเมื่อวานตอนหลังตัดรอบไปแล้วแหละนะครับนะ นะครับ ก็เนี่ยอันนี้ลูกค้าหนึ่งรายนะครับเพจเพจสองสามแผ่นนะครับ จริงๆว่าจะอัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ที่ว่าเตรียมแผ่นเสร็จแล้วนะ แต่ไปมาๆก็ไม่ได้อัดนะครับ นอนนอนไปก่อนนะ เพราะว่ามันมีงานเพเพหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับ เมื่อคืนนะ อืม ก็ลูกค้ารายนี้สั่งมาตอนบ่ายสองครึ่งเมื่อวานนะครับ ถ้าใครถ้าใครจำคลิปเมื่อวานได้สั่งมาตอนบ่ายสองครึ่งเมื่อวาน ซึ่งซึ่งผมตัดรอบของเมื่อวานไปแล้วนะครับ แล้วมันเตรียมไม่ทันนะเพราะเป็นเพจสองสามแผ่นมันใช้เวลาแบบแผ่นหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะครับนะโดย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 ประมาณนะครับเพจสอง ถ้าถ้าถ้าแผ่นเพจหนึ่งก็จะประมาณยี่สิบนาที นะเพราะข้อมูลมันต่างกันนะอันนี้มันเป็นมันเป็นข้อมูล ดี วี ดี หมดเลยนะครับเป็นแผ่น ดี วี ดี หมดเลยทั้งสามเกมมันก็จะเลยต้องใช้เวลานานนิดนึง นะ แล้วผมตัดรอบตัดอะไรไปแล้วด้วยเมื่อวานก็เลยไม่ได้ส่งนะก็ เมื่อวานบอกจะอัดคลิปไว้แล้วรอส่งวันนี้ก็ไม่ได้ทำอีกเพราะว่าเมื่อคืนมันมีงานเพิ่มเข้ามาเป็นเพจหนึ่งสองลายนะครับ แล้วแบบลายหนึ่งเนี่ยนะ อันนี้ลายหนึ่งแผ่นหนึ่ง อันนี้สั่งเข้ามาตอนเนี่ยสี่ทุ่มเอ้ยไม่ใช่เออใช่ไหมยี่สิบสองประมาณสามทุ่มครึ่งอ่ะนะครับเกือบเกือบสี่ทุ่มนะ ก็ก็เลยเตรียมเตรียมต่อเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ลูกค้าอีกรายหนึ่งก็สั่งเข้ามาอีกสามเกมเนี่ยเมื่อตอนประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหม ชำระเงินเที่ยงคืนได้เลย นะครับ เออก็เลยทำตัวนี้ต่อเลยนะครับเมื่อคืน เนี่ยเมื่อคืนเข้ามากำลังกำลังจะเตรียมอัดคลิปอยู่แหละนะแต่ลูกค้าเพจหนึ่งเข้ามาทลายหนึ่งอ่ะแล้วก็เตรียมให้พอเตรียมเสร็จจะอัดคลิปก็อีกรายหนึ่งก็เข้ามาก็เลยเตรียมให้พอเตรียมให้เสร็จมันก็โอ้โหตีหนึ่งกว่านะครับก็เลยเออนอนดีกว่านะมาอัดคลิปตอนเช้าเอา เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับนะก็เลยไม่ได้ไอ้นั่น ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับก็เลยมาลองให้ตอนเช้านะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะวิ่งไปส่งให้นะภาคนี้เป็นภาคที่ตัวละครเยอะมากเลยภาคหกเนี่ย นะซามูไรสปิริตภาคหก บางตัวเนี่ยไม่ได้รู้จักเลยใครวะเนี่ยลาลาเซตมารุเนี่ยใครวะแล้วดูท่าไม้ตายมันเนี่ยมีให้เลือกกี่อย่างเนี่ยหกอย่าง โคตรเยอะเลยเนี่ยท่าไม้ตายมันหกอย่างอะ เยอะมากอะ เกมนี้มันไอ้ภาคหกนี่มันใส่ซะอลังการมากเลย ตัวละครก็เยอะท่าไม้ตายก็เยอะ
羅刹丸
เนี่ยลาเซสึมารุอะไรเนี่ย
対
ไม่รู้จักเลย
徳川義虎。
โยชิโทระใครเนี่ย มันมาจากภาคไหนเนี่ยผมงง มันรวมมันรวมมาจากตัวละครมาจากภาคหนึ่งถึงห้าหรอ หรือว่ายังไง อ่ามีแพ็กทิกมีเปิด ไอ้มันฮาโอมารุปลอมนี่หว่า มันเป็นร่างเงาฮาโอมารุปลอมอ่ะดูดิ ร่างดำๆ อืม อ่ะนะครับนะ ก็เดี๋ยวผม ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่านี่ผมเริ่มสตาร์ทงานเก้าโมงนะ เพิ่งตื่นเพราะเมื่อคืนนอนถึงโอ้เอ้ยกว่าจะได้นอนเกือบเกือบตีสองอ่ะนะครับ นะเพราะว่าเนี่ยทำไอ้แผ่น แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแวะไปส่งให้นะครับนะเดี๋ยวไปหาที่ส่งให้วันอาทิตย์ได้อยู่แหละ นะครับ เนี่ยสตาร์ตตอนเก้าโมงกว่าเนี่ยเก้าโมงสิบเจ็ด ก็เดี๋ยวไอ้แผ่นเพจหนึ่งก็เสร็จแล้วเดี๋ยว อาจจะพักคลิปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องพักคลิปก่อนอัดอัดคลิปต่อไปเลยไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวผมลืมไม่ใช่อะไรหรอกคืออัดคลิปต่อไปเลยอัดได้นะครับแต่อัปโหลดอะ เวลากดอัปโหลดเข้า YouTube อะนะ คือถ้าอัดสองคลิปเลยแล้วค่อยไปอัปโหลดคลิปหนึ่งคลิปสองมันก็ได้นะแต่บางทีจะลืมไงส่วนใหญ่ผมใช้วิธีอัดเสร็จ อัปโหลดไปเลยนะครับคลิปที่อัดอะอัปโหลดไปเลยแต่ทีเนี้ยมันจะติดปัญหาว่าถ้าอัปโหลดไปเลยเนี่ยมันต้องรอให้มันเสร็จก่อนนะครับถึงอัดคลิปต่อไปได้ถึงถ่ายถ่ายอัดคลิปต่อไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่า อ่ากด อาร์ หนึ่ง เร่งความเร็วนะเนี่ยคุยเร็ว เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ากำลังอัปโหลดอยู่อะนะครับแล้วไปกดอัดคลิปต่อไปคลิปต่อไปมันจะกระตุกนะฮะเพราะว่าเครื่องมันทำงานอยู่อะเครื่องมันเครื่องมันอัปโหลดถ่ายถ่ายข้อมูลอัปโหลดลง YouTube อยู่ไงนะครับแล้วเราก็กดอัดคลิปต่อไปเลย มันกระตุก นะเท่าที่สังเกตดูมันกระตุกก็เลยว่าต้องถ้าเกิดกดอัปโหลดไปแล้วอ่ะต้องรอให้มันอัปโหลดเสร็จก่อนนะครับ ให้เครื่องมันได้พักแล้วค่อยอัดกดอัดคลิปต่อไปได้นะ ถ้าไม่อัปโหลดเลยบางทีมันลืมด้วยนะ มันลืมว่าวันนี้เออเราเราเรามีคลิปสองคลิปอะไรเงี้ย บางทีก็กดกดแต่คลิปล่าสุดอย่างเดียวอะไรเงี้ยลืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ต้องรออีกอ่ะ นะมีสองคลิปก็ต้องกดอัปโหลดคลิปหนึ่งก่อนเสร็จแล้วค่อยกดคลิปที่สองเนี่ยแล้วบางทีมันลืม ไอตอนคลิปที่หนึ่งอ่ะบางทีมันไม่ลืมหรอกกดอัปโหลดลงไปแต่พอคลิปที่คลิปที่หนึ่งเสร็จแล้วอ้าวต้องกดต้องกดคลิปที่สองต่ออย่างเงี้ยบางทีมันลืม นะแต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวอาจจะทำต่อเลยแล้วก็เนี่ยอัปโหลดคลิปหนึ่งแล้วจะพยายามไม่ลืมคลิปสอง นะ อ่าลูกค้ารายนี้นะครับนะ อันนี้ส่งส่งปกติเลยนะครับไม่ได้มีอะไรนะแพ็คใส่กล่องส่งนะครับก็ลูกค้า ใช้โค้ดมาแหละนะครับผมใช้โค้ดส่งฟรีมานะครับลูกค้าจ่ายแต่ค่าของหนึ่งร้อยเก้าสิบนะ เนี่ย ลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีมาแหละ เก้าสิบแล้วศูนย์อ่ะใช่ นะครับ เนี่ยร้อยเก้าสิบมันโดนค่าธรรมเนียมยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแผ่นหกสิบสองแผ่นหนึ่งหกสิบสี่สองแผ่นมันเป็นเป็นเป็นแผ่นที่ยังไม่ได้ปรับราคานะครับนะก็คือหลังจากนี้ผมก็ปรับนะครับเวลามันเนี่ยเวลามันมีลูกค้าสั่งเข้ามาเนี่ยอ่ารายการของที่มันลดสต็อกไปมันถูกขายไปมันจะเด้งมันจะเด้งขึ้นมานะครับพอมันเด้งขึ้นมาเสร็จเนี่ยผมเห็นว่าราคามันยังไม่ได้ปรับเป็นหกสิบห้าผมก็จะปรับนะก็คือถ้าใครอยากจะสั่งอีกมันก็จะเป็นหกสิบห้าแล้วที่อยากขายหกสิบห้าเพราะอะไรเพราะว่ามันโดนมันโดนค่าธรรมเนียมสิบบาทนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ยลูกค้าสั่งแผ่นเดียวเนี่ยนะครับคือมันจะโดนค่าธรรมเนียมสิบบาทถ้าสั่งแผ่นเดียวนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสิบบาทนะครับแล้วหกสิบห้าหักสิบมันก็จะพอดีเลยนะครับหกสิบห้าหักค่าธรรมเนียมสิบบาทนะครับแล้วก็ใส่ซื้อกล่องใบใหม่ใส่ให้ลูกค้าห้าบาทนะครับเนี่ยมันจะเหลือค่าของให้ผมห้าสิบบาทนะครับซึ่งมันเป็นเป็นตามที่ผมต้องการคือผมต้องการขายแผ่นอย่างเงี้ยใส่ซองอย่างเงี้ยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยห้าสิบบาทนะ แต่ถ้ามันมีเงินเหลือออกมากรณีที่มันมีเงินเหลืออย่างเช่นอ่าที่ลูกค้าสั่งอะไรนี้ กดคุยไปเรื่อยๆหรือว่าเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมไปเลยมั้งเนี่ยมันอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ คุยไปเรื่อยๆ แล้วมันเป็นไอ้ ไอ้บาซาร่าอีกบาซาร่าก็ต้องเล่นเข้าเกมอีก ไม่เล่นก็ไม่ได้นะ เออลุงนี้เอาซามูไรไปลองมันสุดท้ายนี่กะมันจะได้ มันมี วี เอส คอมเอาคอม วี เอส คอม เล่นเล่นเปล่าไม่รู้ อ่ะอย่างเนี้ยสามเกมนะครับมันจะมีหกสิบสี่ หกสิบสี่ หกสิบสองโดนแล้วยี่สิบเจ็ดบาทนะก็เฉลี่ยแผ่นละเก้าบาท นะแต่จริงๆมันไม่ใช่เก้าบาทหรอกเพราะว่านี้มันหกสิบสอง อันนี้อาจจะเก้าบาทเก้าบาทแหละเพราะมันกึ่ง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 แต่ทุกทีมันจะโดนเก้าบาทกว่าไงถ้าสั่งแผ่นเดียวแล้วมันจะโดนปัดเป็นสิบนะถ้าขายหกสิบสี่อ่ะ นะผมก็เลยต้องขึ้นหกห้ามันโดนอันนี้โดนค่าธรรมเนียมยี่สิบเจ็ดบาทจากร้อยเก้าสิบนะฮะ นะร้อยเก้าสิบค่าธรรมเนียมยี่สิบเจ็ดบาทนะครับค่าของที่ผมบอกผมผมอยากได้แผ่นละห้าสิบนะฮะ นะ นะครับ เนี่ยมันก็จะเหลือเนี่ยมันจะมีเงินส่วนเกินเหลืออยู่สิบสามบาทสิบสามบาทหักค่ากล่องใบหนึ่งห้าบาท นะครับเนี่ยมันเหลืออยู่แปดบาทแปดบาทผมปัดให้เลยหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องแล้วก็ลูกค้าใช้ส่งฟรีมานะครับก็ให้อีกหนึ่งกล่องนะก็เลยเป็นสอง นะครับ นะตามเนี้ยนะครับเนาะ อืมโอเคมีเพลงอนิเมะไม่รู้โดนไหมตัดไปเลย
戦国バサラ
นะ
クロ
อ่ามันมี วี เอส คอม เอ็นนี้มันเป็นแนวต่อสู้เลยนะว่ะบาซาร่าเนี่ย
Select your hero.
เออเป็นบาซาร่าต่อสู้ ไอ้นี่มันชื่ออะไรซานาดะป่ะ คล้ายๆนะคล้ายๆจำได้ว่าแต่มันชื่อชิน ชินอะไรชินนากาตะเหรอ ผมอ่านไม่เป็นนะแต่รู้รู้รู้ว่าตัวแรกอย่างเงี้ยชิน ตัวนี้อ่านไม่เป็นน่าจะนากาตะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เออไอ้ไอ้เนี่ยไม่รู้อ่ะ อ่ะแล้วจะไปเลือกตัวเดียวกันทำไมเออ
日輪の加護、常に我が手に。
อ๋อเนี่ยมันมีชื่อนี่โมลิ มันมีชื่อภาษาอังกฤษบอกเล็กๆเนี่ยเนี่ยมันจะมีบอกมาเลยเนี่ย มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษบอก ตะกี้ ดูไม่ทัน ข้องใจว่ะ จะพยายามถ่ายให้เห็นเนี่ยตะกี้เลยไม่ได้ไปไปไปโฟกัสชื่อที่หน้าจอผมมัวแต่จะเอาจะเอาเจาะไอ้กล้องอะไปโฟกัสให้เห็น
我が日輪が申し子。
อ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปเลือกตัวละครอีกทีนึง อันนี้ก็คือเข้ามาสู้ให้ดูก่อนนะว่าเออเล่นได้ไม่มีปัญหาแผ่นนะเนี่ย เดี๋ยวออกไปสู้อีกทีหนึ่งออกไปเลือกตัวละครอีกทีหนึ่ง ข้องใจไงอยากรู้มันชื่ออะไร
Select your hero.
อ่าเลือกใหม่เลือกใหม่
絵を焦がさん。
อีกตัวหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วกัน
俺のなんだ。
มันแรนดอมด่านด้วยด่านเดิมปะวะด่านมังกร เนี่ยเนี่ยซานาดะซานาดะยูคิมุระ ไอ้นี่ชื่อโชอะไรโชสุเกเระอะไรไม่รู้โคตรยาวเลย ซานาดะอ่าแสดงว่าตัวหลังนัดดานดะ ตัวแรกอ่านว่าซาอย่างเดียว ซาหรือชินก็ได้เนอะ เออด่านเดิมนี่หว่ามังกร ได้ด่านเดิมอีกแรนดอม อ่ะอ่ะเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับนะเนี่ยลองให้หมดแล้วนะครับแผ่น โอเคนะครับนะก็เท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองต่ออีกคลิปหนึ่งเลยแล้วผมจะได้ออกไปส่งของให้อะไรกว่าจะส่งกว่าจะเตรียมของตัวออกก็สิบโมงแล้วแหละนะครับประมาณนี้โอเคนะครับขอบคุณครับผม